วันนี้มาพูดเรื่องของกินดีกว่าครับ
ดีมาก
เป็นของกินที่คนไทยหลายๆคนชอบกินมากที่เกาหลี นั่นก็คือต๊อกนั่นเอง ต๊อกเนี่ยมันมีหลากหลายชนิดมากเลยนะครับ บางอันเนี่ยไม่ได้ชื่อว่าต๊อกแต่เป็นต๊อก บางอันชื่อว่าต๊อกแต่ไม่ได้เป็นต๊อก
อ่ะเริ่มงงละเริ่มงงละ
อืมใช่ไหมลองนึกถึงต๊อกที่เป็นขนมก่อนละกันนะครับต๊อกที่เป็นของหวานเนี่ยมีหลายแบบมากนะ ก็จะคล้ายๆอย่างพวกโมจิที่เราคุ้นเคยอย่างเงี้ยแต่ว่าญี่ปุ่นเขาก็บอกอันนั้นของเขาเกาหลีก็บอกว่าเขาก็มีของเขาเหมือนกัน
อืม
บางอย่างเราก็เหมือนกันเลยอ่ะ
อืม
แต่เขาก็มันมีความต่างนะ
เออ เรียกคนละอย่าง
อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ อย่างเช่นต๊อกที่เป็นไส้ถั่วแดงเนี่ยครับ แป้งเนี่ยเป็นแป้งข้าวเหนียว แต่ว่าไส้เนี่ยเป็นไส้ถั่วแดง อ่ะรูปมา
อื
อันนี้ชื่อ
ม
โอจางีต๊อกนะครับโอจางีต๊อกเนี่ยเป็นหนึ่งในต๊อกที่คนเกาหลีเขาพูดกันว่ามีมาตั้งแต่โบราณจนถึงทุกวันนี้ไม่ได้มีการดัดแปลงนี่ยังเป็นแบบ
อืม
original อยู่เลย
อืม
ส่วนต๊อกหวานอันอื่นอีกอันนึงที่อยากจะแนะนำก็คือโฮต๊อกโฮต๊อกอันเนี้ยหลายคนน่าจะเคยกินโดยเฉพาะคนที่ไปช้อปปิ้งที่มยองดง คือตรงที่ขึ้นจากสถานีมาแล้วจะเป็นสี่แยกเนี่ย ตรงนี้มันจะมีรถเข็นขายขนมอันนึงที่เป็นแป้งทอดอ่ะ แล้วมันก็จะฟูๆพองๆเข้ามาหน้าตาคล้ายโดนัทที่ไม่มีไส้ เอ้ยโทษที่ไม่มีรู
คือ
แต่ข้างในเป็นไส้
อ่าคืออย่างนี้เวลาขึ้นไปปุ๊บเนี่ยเห็นเขาทอดๆอยู่ก็ไม่รู้หรอกว่าอะไรกินไปเรื่อย
ใช่กินไปเรื่อยนี่แหละ มันคืออันนี้แหละ โฮต๊อกเนี่ยมันจะเป็นแป้งทอดโดยที่ข้างในเนี่ยจะมีไส้เป็นน้ำตาล cinnamon เป็นผงถั่วมั่งแล้วแต่ร้าน
อืม
บางร้านเขาก็จะใส่อะไรให้เป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนกันอ่ะบางร้านก็จะใส่เป็นธัญพืชก็มีนะครับ
อืม
เรียกว่าชีอะโฮต๊อก ซึ่งโฮต๊อกเนี่ยนอกจากแบบทอดแล้วก็มีแบบย่างด้วยนะ ส่วนตัวเนี่ยชอบกินโฮต๊อกมากแบบย่าง
อืม
คือมันมันจะไม่อมน้ำมันนะ
มันหอมไงของย่างอ่ะ
มันหอมใช่ แต่ว่ามันหากินยากกว่าแบบทอด ไม่ไม่ค่อยเจอคนทำ มีร้านหนึ่งที่ฮงแดตรงตึกชื่อซังซังมาดัง ตรงเนี้ยมาบ้างไม่มาบ้าง ถ้ามาเมื่อไหร่เนี่ยจะซื้ออร่อย แต่ที่อยากจะแนะนำวันนี้จะแนะนำร้านกินที่เกาหลีด้วยเป็นร้าน unseen นะครับ หลายๆคนไม่ค่อยรู้ ร้านนี้เป็นร้านขายโฮต๊อกแบบทอด ที่เขาทำไส้แบบสารพัดไส้อะร้านนี้ชื่อว่าซัมมัตโฮโอต๊อกนี่รูปหน้าร้านขึ้นมา
โอ้ยน่าไปอ่ะ
ร้านสวยเนาะ
เออนี่น่าแบบถ่ายรูป
อันนี้คือตอนครั้งล่าสุดที่ไปมาเมื่อเดือนธันวาถ่ายไว้ มีความเรโทร มีความแบบรีพลายหนึ่งเก้าแปดแปดมากใคร
เออ อุ้ยอย่างนี้นั่งกินในร้านได้ป่ะ
นั่งกินในร้านได้แต่ว่าที่นั่งไม่ไม่เยอะนะแต่เขามีน้ำเปล่าบริการให้ฟรีด้วย
อืม โอ้
คือเนี้ยร้านนี้มันเด็ดตรงที่ว่าเขาทำโฮต๊อกสดๆตรงนั้น แล้วก็มีหลายไส้แปลกๆ เช่นเนี่ยในรูปนี้นี่คือตัวเด็ดของร้าน
โอ้ยน่ากิน
ไส้ไอติมวานิลานูเทลล่า แล้วเขาให้นูเทลล่าเยอะล้นจนแบบ คือในรูปเนี่ยนูเทลล่าอยู่ข้างล่างครับจะมองไม่เห็น กินกินไปเนี่ยนูเทลล่าเยิ้มแบบ
เลอะมือ
ไหลออกมาเลอะมือคือล้นน่ะ ล้นจริงๆคือให้นูเทลล่าทะลักมาก
อ่ะข้างนอกนี่คือต๊อกทอดใช่ไหมผ่ากลางคล้ายๆกับแบบไอติมบ้านเราใช่ป่ะ
ใช่ เออคล้ายๆอย่างนั้นคล้ายๆอย่างนั้นพี่แล้วก็ใส่ไอติมวานิลาใส่นูเทลล่ามีรสอื่นอีกเยอะเลยนะครับที่เนี่ยลองไปทานกันดูแล้วก็แท็กถ่ายรูปแท็กมาก็ได้
โหยน่ากินมาก เออ คนเยอะไหมคะคนเยอะไหม
คนไม่ค่อยเยอะตอนที่ไปคือคนไม่ค่อยรู้ครับ จริงๆแล้วไปง่ายด้วยนะ นั่งรถไฟฟ้า สายสองสายสีเขียวอะครับสถานีชื่อวังชิมนีออกทางออกสิบหรือสิบเอ็ดก็ได้เพราะว่าซอยที่จะเข้าไปที่ร้านนี้จะอยู่ตรงกลางระหว่างทางออกสิบกับสิบเอ็ดพอออกมาเนี่ยเราจะเห็นมันจะเป็นทางเหมือนเป็นเนินขึ้นไปนิดนึงเข้าซอยตรงนี้ไปครับตรงอย่างเดียวเลยจนกระทั่งเจอสี่แยกพอสี่แยกตรงหน้าปุ๊บมองซ้ายมือเราจะเจอร้านนี้อยู่
อืม อ
นะครับซัมืมัดโฮโอต็อกจดกันไว้ได้เลยนี่ให้
ม ต้องเชื่อเขานะเพราะว่าตอนที่ไปเที่ยวเกาหลีอะค่ะตอนนั้นป๋องยังเรียนอยู่แล้วก็เป็นสายกินขนมเหมือนกัน
มาก
นางก็พาไปโอ้โหทุกที่ที่ unseen ซึ่งไม่ได้ค่าคอมมิชชั่นค่าอะไรเลยนะ
ไม่ได้อะไรที่มาบอกร้านนี้เนี่ยไม่ได้ค่าโฆษณาใดๆนะนี่คือไปมาเองแล้วมันอร่อยจริงๆนอกจากนั้นเรามาพูดต๊อกคาวกันดีกว่าต๊อกคาวเนี่ยอย่างแรกเลยคนนึกถึงอันนี้แน่นอนต๊อกปกกี
อยากให้คนได้กิน <laughs> เออ โห อ่ะ ต๊อกปกกี
ใช่หลายหลายคนเนี่ยจะเรียกว่าต๊อกปกกีใช่ไหมครับเพราะว่าตามร้านอาหารเกาหลีเองก็เขียนภาษาไทยว่าต๊อกปกกีแต่จริงๆแล้วเนี่ยการออกเสียงที่ถูกต้องคือต๊อกปกกีเกือบจะเหมือนไหมแต่จริงๆไม่ใช่ปกนะโป
อ่ะ ต๊อกโปกี
ใช่แต่ว่าเวลาออกเสียงเนี่ยเราอย่าไปแยกพยางค์ขนาดนั้นเราจะออกต่อกันต๊อกโปกี
ต๊อกโปกี
แต่ไม่ใช่ปกแน่นอน
ต๊อกโปกี
เพราะว่าลองดูตามตัวหนังสือเนี่ยถ้าอ่านตามตัวสะกดจริงมันจะเป็นต๊อกบกอีแต่บกอีเนี่ยจะต้องเชื่อมเสียงเป็นโบกีส่วนคำว่าต๊อกเนี่ยพยางค์หน้าเป็นตัวสะกดกอไก่เสียงหนักมันจะทำให้ตัวต่อมาที่เป็นบอใบไม้เนี่ยเพี้ยนกลายเป็นปอปลาอันนี้เป็นเรื่องของหลักการออกเสียงทางภาษาเพราะฉะนั้นต๊อกบกอีต้องออกเสียงเป็นต๊อกโปกี
อืม หลักภาษา ต๊อกโปกี
ใช่ต๊อกโปกีนะครับต๊อกโปกีเนี่ยมันก็จะเป็นตัวต๊อกอันเนี้ยเอาไปราดน้ำซอสที่ทำจากโคชูจังใส่น้ำตาลใส่อะไรอย่างนี้เห็นเผ็ดๆคิดว่าจะไม่อ้วนน้ำตาลเยอะมากนะครับขอบอกเพราะว่าอันนี้เนี่ยไปเรียนทำมาแล้ว
อ้วนตั้งแต่แป้งแล้วเลย
<laughs> จริงจริงและไอ้ตัวโคชูจังเองเนี่ยหลายคนอาจจะไม่ทราบคิดว่าเป็นพริกใช่ไหมจริงๆแล้วส่วนผสมหลักของโคชูจังคือข้าวนะเอาข้าวไปบดมาทำ
อ่า อืม อ่านี่ไงรูปป๋องไปเรียน
เนี่ยแหละ
อ่าโอ้ยมีแต่ผู้หญิงผู้หญิงทั้งคลาสเลย
<laughs> เอาเราเปลี่ยนเป็นรูปอื่นดีกว่า คือส่วนใหญ่เป็นป้าๆลองดูว่าเป็นป้าเลยเพราะว่าคนอายุน้อยอะไม่ค่อยมาเรียนทำขนมอะแต่ว่าเนื่องจากเราอยู่ที่โน่นเราก็อยากรู้ว่าขนมของเขาอะมันอะไรยังไงแล้วก็ไปลงคลาสนี้มา
เออ อืม
คือต๊อกชนิดที่มาทำต๊อกโบกีเนี่ยเราเรียกว่าคาแรต๊อก คาแรต๊อกเนี่ยก็คือจะเป็นต๊อกที่มีลักษณะเป็นแท่งเนี่ยครับวิธีทำเนี่ยมันคือเป็นแป้งข้าวเจ้าเราเอาแป้งข้าวเจ้ามาผสมน้ำใส่เกลือนิดนึงแล้วก็นวดเสร็จแล้วก็ไปนึ่ง พอนึ่งเสร็จออกมาเนี่ยเราก็จะต้องเอามาตีให้มันหยุ่นให้เนื้อมันหยุ่นพอสมควรเสร็จปุ๊บเข้าเครื่องเครื่องนี้จะทำให้มันออกมากลายเป็น
อืม หลอดหลอด
เป็นหลอดๆนะครับเป็นเส้นยาวคือต้องทำตอนยังร้อนๆอยู่นะจะได้ขึ้นรูปได้เสร็จปุ๊บเราก็เอากระมังใส่น้ำเย็นเนี่ยไปรองเพื่อให้มันแข็งตัวให้มันคงรูปแล้วก็มาตัดเป็นท่อนตอนตัดเนี่ยทั้งมือทั้งมีดต้องทาน้ำมันนะเพราะว่าแป้งมันเหนียวมันจะติดกันหมดเลยเราต้องเอาน้ำมันมาทา
อืม อืม
เนี่ยครับคาแรต๊อกเนี่ยคนชอบกันขนาดว่าเนี่ยมีซื้อเครื่องมาทำกันเองที่บ้านอ่ะมีรูปอยู่
เนี่ยน้องน้อยทำต๊อก
นอกจากทำเป็นต๊อกโบกีแล้วเนี่ยเอามาย่างกินก็มีนะบางคนก็คือต๊อกเนี่ยเอามาย่างเลยแล้วก็ราดน้ำผึ้งนี้ก็มี
ก็คล้ายๆต๊อกย่างเหมือนที่ที่พูดไปที่ร้านนั้น่เขาแต่ว่าเป็นเป็นคนละรูปแบบ
ใช เป็นคนรูปแบบอันนี้มันจะเป็นแป้งแบบเหนียวๆแล้วก็นอกจากนี้แล้วบางคนเขาก็จะใส่สีใส่กลิ่นเข้าไปตอนที่ผสมแป้งด้วยมันก็จะได้ต๊อกเป็นสีต่างๆเนี่ยครับอย่างสีเหลืองบางทีก็จะทำมาจากผงฟักทองอย่างเงี้ยครับผมสีม่วงเป็นผงบลูเบอร์รี่อะไรอย่างงี้ก็มี
อืม จริงๆมันคล้ายขนมไทยเหมือนกันนะป๋องเพราะว่าขนมไทยก็มีแป้งเยอะ
คล้ายๆใช่ ใช่ครับมีความคล้าย
ขนมชั้นขนมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ยังคิดเลยว่าถ้าสมมติว่าขนมชั้นอยู่เกาหลีก็อาจจะกลายเป็นหนึ่งในชนิดของต๊อกนะ
เออ
นอกจากนั้นเนี่ยครับต๊อกคาวอย่างต๊อกบกกีอย่างเงี้ยบางคนเขาก็ไม่ใช้คาแรต๊อกทำนะเขาก็เอาต๊อกชนิดอื่นอะมาทำอันนี้ อย่างเช่นต๊อกที่เรียกว่าโชแรงงีต๊อกอันนี้ครับในรูปโชแรงงีต๊อกเนี่ยมันจะเป็นลูกกลมๆเหมือนเอากลมๆสองอันมาต่อกันอะ
อุ้ยนี่เหมือนบัวลอยเลยอ่ะ
อ่ะคล้ายๆหน้าตามันจะคล้ายๆเหมือนรูปเลขแปดเนาะอันเนี้ยเอามาทำต๊อกบกกีเนี่ยจะมีความหยุ่นอร่อยอะแต่ที่เด็ดที่อยากแนะนำจริงๆคือเอาไปทำคาโบนาร่า
โอ้ อ่า อืม โหดูรูป
คือตอนอยู่เกาหลีเนี่ยถ้าวันไหนนึกอยากกินต๊อกขึ้นมาจะใช้ต๊อกตัวนี้แล้วก็เอามาทำคาโบนาร่ากินเองใส่เบคอนแบบเต็มๆเลย
อุ้ยน่ากินมากอันนี้น่ากินมาก
อันนี้หอมอร่อยจริงๆแล้ว
แล้วเขาทำแล้วมีขายทั่วไปไหมคาโบนาร่าต๊อกเนี่ย
โชแรงงี คาโบนาร่าต๊อกเนี่ยเป็นบางร้านแต่ถ้าไอตัวโชแรงงีต๊อกเนี่ยมีในซูเปอร์อยู่แล้วไปซื้อได้เลยแล้วก็เอามาลวกน้ำร้อนเฉยๆแค่นี้เอง
น่ากินมาก
มันก็จะนิ่มคือเขาจะแช่แข็งไว้
อืม
เนี่ยครับแล้วก็คำว่าต๊อกโบกีก็ไม่จำเป็นนะว่าจะต้องหน้าตาเป็นซอสแดงๆแบบนั้นน่ะต๊อกโบกีอย่างอื่นก็มีอย่างเช่นอันนี้ครับชื่อว่าคุงจุงต๊อกโบกีคุงจุงต๊อกโบกีเนี่ยแปลว่าต๊อกโบกีชาววัง อย่างที่เห็นจะใส่เนื้อสัตว์ด้วยอันนี้จะไม่ใช่ซอสแดงๆละนี่เขาจะมา
อืม นี่เนื้อน้ำมันหอย
feel อย่างนั้นอันนี้คือเขาจะมาผัดกับซีอิ๊ว
<laughs> อ่า
อันนี้หอมอร่อยอยู่
อืมน่ากิน
นะครับอันนี้บางร้านร้านอาหารบางร้านก็จะมีอันนี้แนะนำให้ลองถ้าเจอนะครับต๊อกคาวอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะแนะนำก็คือพินแดต๊อกชื่อต๊อกแต่แบบหน้าตาดูไม่เหมือนต๊อกอ่ะ เนาะอันเนี้ยดูลักษณะเหมือนแบบคล้ายๆบางคนบอกเหมือนกุ้ยช่ายทอดอย่างเงี้ยบางคนบอกว่า
เออ ใช่เหมือนกุ้ยช่ายเลย
เออดูคล้ายๆพวกแบบมีความคล้ายๆโอโคโนมิยากิแต่จริงๆแล้วอันเนี้ยครับคือมันจะเป็นใช้เนื้อแล้วแต่ใช้เนื้อหมูก็ได้เนื้อวัวก็ได้ถ้าร้านแพงๆก็ใช้เนื้อวัวแล้วก็ถั่วงอกใช่ไหมครับสีน้ำตาลน้ำตาลที่เห็นนั่นคือเฟิร์นนะครับ
อ่า โอ
นั่นคือเฟิร์น้ แล้วก็กิมจิ แล้วก็ใส่แป้งเอาทุกอย่างเนี่ยมาผสมคลุกรวมกันแล้วก็ไปจี่กระทะออกมาเป็นแพแบบนี้อันนี้เรียกว่าพินแดต๊อก
ชอบคำว่าจี่กระทะมาก
อันนี้เป็นหนึ่งในต๊อกที่ชอบกิน
อืม
คือเนี่ยชอบกินอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่ชอบที่มันเหนียวเหนียวติดฟันอ่ะถ้าอย่างเงี้ยชอบเขาก็จะมาใส่กับเอ่อซอสซีอิ๊วโรยพริกป่นอันนี้อร่อยถ้าใครอยากกินเนี่ยแนะนำให้เข้าร้านเหล้า มันเป็นกับแกล้มนอกจากต๊อกพวกนี้แล้วเนี่ยก็ยังมีต๊อกอย่างอื่นอีกเยอะแยะเลยเดี๋ยวไว้คราวหน้ามาต่อกันดีกว่าครับ
แค่นี้ก็ท้องร้องแล้วจ้ะ
เดี๋ยวคราวหน้าร้องกว่านี้แน่นอนเพราะว่าจะมีต๊อกอีกสารพัดรูปแบบมาให้ดูเลย